กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน อยู่ในรายการฉลามเล่าเรื่อง รายการที่คุณผู้ชมจะได้ฟังเล่าเรื่องจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์ ด้านสัตว์โลก ทั้งสัตว์ดึกดำบรรพ์และสัตว์โลกในปัจจุบันครับ วันนี้คุณผู้ชมจะได้ฟังเรื่องราวของสารคดีประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสจากแอดมินฉลามกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ทุกคนคงจะรู้จักประเทศในทวีปยุโรปนะครับ โดยประเทศในทวีปยุโรปก็มีอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรกับจักรวรรดิฝรั่งเศสหรือประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบัน ซึ่งสองประเทศนี้เป็นประเทศที่ล่าอาณานิคมเก่ง เป็นอันดับต้นๆของโลก โดยจักรวรรดิอังกฤษกินพื้นที่หนึ่งในสองของโลก และมียุคยิ่งใหญ่ที่สุดมากที่สุด ที่ว่าเป็นยุคยิ่งใหญ่สุดของจักรวรรดิอังกฤษ ที่แบบเป็นยิ่งใหญ่ขั้นสุดก็คือยุคของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับ แต่อังกฤษไม่ได้เป็นเพียงแค่จักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน หรือจักรวรรดิที่เรียกว่าแบบเรียกว่าไม่ใช่จักรวรรดิที่ล่าอาณานิคมเก่งเพียงแค่จักรวรรดิเดียว แต่ยังมีอีกจักรวรรดิหนึ่งที่พร้อมจะท้าชิงตำแหน่งผู้ล่าอาณาผู้ล่าอาณานิคมที่แบบเก่งพอๆกับอังกฤษได้อยู่ ซึ่งอาณาจักรหรือจักรวรรดินั้นนั่นก็คือฝรั่งเศสครับผม โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสตั้งแต่ก่อตั้งประเทศหรืออาณาจักรจนถึงปัจจุบันครับ ไปเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดไลค์กดหัวใจและไปดูคลิปกันเลยครับ ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสนะครับผม ฝรั่งเศสเคยเป็นดินแดนของชนเผ่าเคลสที่เรียกว่ากอนก่อนจะอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันนะครับ ก่อนการก่อตั้งราชอาณาจักรฝรั่งเศสหลังจากจักรวรรดิโรมันล่มสลายลงนะครับ ชาวแฟรงค์ได้เข้ามายึดครองดินแดนที่เป็นพื้นที่ของประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันและก่อตั้งราชวงศ์แฟรงค์ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรฝรั่งเศสขึ้นในปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับผม ยุคกลางของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสขยายอำนาจและมีบทบาทในยุโรปของก็คือฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมขยายอำนาจและมีบทบาทสำคัญในยุโรปโดยเฉพาะในช่วงของพระมหากษัตริย์ หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของฝรั่งเศสอย่างกษัตริย์ชาเลอมานนะครับ ความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์กาแปกับราชวงศ์แพลนเทแพลนแทเจเนสนะครับผมเป็นสงครามร้อยปีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จนลากยาวมาประมาณร้อยปีถึงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้ ห้าสิบสาม ครับผม สงครามสิ้นสุดลงนะครับ เราไปสู่ยุคต่อไปของฝรั่งเศสต่อเลยนะครับ หลังจากจบสงครามร้อยปีนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์กาแปกับราชวงศ์แพลนแทเจนิส ที่ลากยาวตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ สมัยใหม่ ตอนต้นของฝรั่งเศสก็ได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ จนลากยาวมาถึงคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ หรือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ระบอบเก่า นะครับ เป็นช่วงที่ฝรั่งเศสปกครองด้วยระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์อันมี จักรพรรดิฝรั่งเศสทรงเป็นประมุขภายใต้ราชวงศ์บูบงนะครับ โดยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุดในณเวลานั้นนะครับ การล่าอาณานิคมหรือการขยายอำนาจของจักรวรรดิฝรั่งเศสได้ขยายอำนาจ และอิทธิพลออกไปนอกยุโรปนะครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ถึงคศหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับผม หรือก็คือตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถึงคศหนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบเก้า ครับผม การล้มล้างระบอบกษัตริย์หรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และระบอบเก่าลง และก่อตั้งระบอบสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่หนึ่ง และช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายทางการเมืองนะครับ การ การขึ้นสู่อำนาจของจักรพรรดินโปเลียน โบนาปาร์ต และสถาปนาจักรวรรดิฝรั่งเศส ที่หนึ่งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นะครับ ในช่วงของปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อย หรือศตวรรษที่สิบเก้า หรือ หรือช่วงคริสตศตวรรษ ที่สิบเก้า ถึงคริสตศตวรรษที่ยี่สิบ การล่มสลาย ของจักรวรรดิและฟื้นฟูราชวงศ์นะครับ มีดังนี้เลยนะครับ โดยหัวข้อของ ในเวลาต่อมานะครับ ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ในช่วงศตวรรษที่สิบเก้า ถึงศตวรรษที่ยี่สิบ หรือคริสตศตวรรษที่สิบเก้า ถึงยี่สิบ หรือคศหนึ่งพันแปดร้อย หรือ เอาใหม่ หรือคศหนึ่งพันแปดร้อย ถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อย หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในหัวข้อของการล่มสลายของจักรวรรดิและฟื้นฟูราชวงศ์นะครับ นั่นก็คือหลังจักรพรรดินโปเลียนพ่ายแพ้ฝรั่งเศสต้องผ่าน ช่วงการปกครองที่สลับไปมาระหว่าง ระบอบกษัตริย์หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์กับ ระบอบสาธารณรัฐนะครับ การก่อตั้งสาธารณรัฐที่สามของฝรั่งเศสเป็นช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่เรียก ว่ายุคสวยงาม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองฝรั่งเศสเข้าร่วมฝ่าย สัมพันธมิตร หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่โดยมีฝ่ายมหาอำนาจกลางที่มี เยอรมนี ออสเตรียฮังการี และตุรกีร่วมด้วยสู้รบกันนะครับ ฝรั่งเศสอยู่ในฝ่ายชนะเช่นเดียวกับฝ่ายสัมพันธมิตรในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ สงครามโลกครั้งที่สอง ได้เกิดขึ้นนะครับ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ด้วยอดอล์ฟฮิตเลอร์ได้ยกกองทัพนาซีเยอรมนีเข้าพิชิตฝรั่งเศสได้สำเร็จนะครับผมจนฝรั่งเศสตกอยู่ใต้อาณัติของของนาซีเยอรมนีของอดอล์ฟฮิตเลอร์ของประเทศเยอรมนีนะครับ เลยก็บอกเลยต้องบอกเลยว่านะครับว่าฝรั่งเศสยังอยู่ในฝ่ายสัมพันธมิตรถึงแม้จะตกเป็นอาณัติของ ของนาซีเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบเก้าถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้านะครับ สาธารณรัฐที่สี่และห้า หลังเวิลด์วอร์สองสิ้นสุดลงฝรั่งเศส เข้าสู่ยุคแห่งการล่มสลายของ ของจักรวรรดิ และการล่าอาณานิคมและบทบาทสำคัญในการก่อตั้งสหภาพแห่งยุโรปครับ จบไปแล้วสำหรับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสก่อนจะจบคลิปผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ